สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่องมากับพระ The Golden Rider มีสโลแกนนั่นก็คือ โกรธคือโง่โมโหคือบ้า มีเรื่องอาตมาไม่เกี่ยว มีชื่อนักแสดงนะครับ อมรินทร์นิติพล วัชรบูล อุลลีสุวรรณ และปูปรยาสวนดอกไม้ สติกเกอร์ก็จะเป็นโรสวิดีโอแบบนี้นะครับ มีโลโก้โรสมีเดียแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์พระนครฟิล์ม วิดีโอซีดีหรือ VCD ราคาตรงปกอยู่ที่ 130 บาทนะครับ เช่นเคยนะครับ สันปก รหัสแผ่นของ Rose Media รหัส 142577 มากับพระโลโก้วิดีโอซีดี VCD Rose Media อาจจะไม่ค่อยสลับกันได้นะครับ อันนี้มีเรื่องย่อหนังของมีเรื่องย่อก่อนเข้าชมจริงๆนะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือพระนครฟิล์ม ผู้ได้รับอนุญาตใช้สิทธิ์ ผู้ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัท Rose Media and Entertainment จำกัด เลขที่ 1 อาคารมนพิชิต ถนนรัชดาภิเษกแขวงบางโพงพางกรุงเขตยานนาวากรุงเทพ 10120 โทรศัพท์ เบอร์แฟกซ์และเว็บไซต์ www.rosemediarose.co.th ประเภทวิดีโอซีดีปริมาณ 2 แผ่น วิธีใช้ใช้กับประเภท VCD ปริมาณ 2 แผ่น วิธีใช้ใช้กับเครื่องเล่น VCD วิดีโอ CD ข้อแนะนำในการใช้ใช้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น คำเตือนอย่าเก็บไว้ใกล้ความร้อน วันเดือนปีที่ผลิต 1 มีนาคม 2550 เมื่อช่วง ปรับปรุงสถานีโทรทัศน์ ITV เป็น TITV วันที่ 8 มีนาคม เวลาเที่ยงคืน งานสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปิดเทอม ปิดภาคเรียน เปิดตัวละคร ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ตากสินมหาราช ช่อง เพลงรักริมฝั่งโขง ละครอุบัติเหตุหัวใจ วันวางจำหน่าย 8 ตุ 14 มีนาคม 2550 จำนวน 14 มีนาคม 2550 ใบอนุญาตก็จะเป็นมากับพระ The Golden Rider บริษัท Rose Media and Entertainment จำกัด กท 01058/50 ผู้รับรองสำเนาถูกต้อง อนุญาตกรุงเทพเมืองนับเงิน ที่เป็นใช้ครั้งแรก จนถึง ตุลาไปจนถึงปี 2552 ครับ เรามาดู ด้านในแผ่นในนี้
என்ன கொண்டாட்டீங்களா? இல்லையா?
นี่นะครับ
ஃபங்க்ஷன் இருக்கு, வரேன் வரேன்னு எப்போ வருவீங்க?
อันนี้ มีปก ถอดปกแล้วไม่มีใบอนุญาตนะครับ
மெயின் ரோட்ல அப்படியே போங்க. வெற்றி மெடிக்கல் பக்கத்துல அப்படியே உள்ள போனா லைன் வீடு.
แผ่นแรกแผ่น
பார்த்தாலே தெரியும், பந்தல்லாம் போட்டிருப்பாங்க.
เหมือนคล้ายๆกับ DVD และปกสวมนะครับ มีดิสหนึ่งโลโก้โรสมีเดียพระนครฟิล์ม VCD วิดีโอ CD มีขอบข้อความบริษัทโรสมีเดียแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ไปอ่านเองนะครับ ซึ่งดูแผ่น ค่อนข้างที่ใหม่พอสมควรนะครับ ดูได้ อันนี้แผ่นที่2ขอเพิ่มเติมนี้ไปดูและอ่านเองนะครับ ดูสภาพแผ่น ยังไม่มีรอยเลยนะครับ ดูได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ